ตอนผีโทรศัพท์
อ่ะวันนี้นะทีวีมีเรื่องสนุกสนุกด้วยล่ะ
หนังผีคืนนี้สองทุ่มเหรอไหนดูหน่อยสิโอ้โหยน่าดูจริงด้วย
นี่อ่ะอ่ะ ฮะ
เฮ้
ว้ายตกใจหมดเลยชิซุกะเองเหรอเนี่ยโห นึกว่าผีมาหลอกตอนกลางวันซะอีกแหวะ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 
อ๋อ <laughs> แหมหน้าตาของใจแอนนั้น น่ากลัวกว่าผีซะอีกอ่ะ
เฮ้ย
คุยอะไรกันน่ะ
อืม
คุยเรื่องหนังผีที่จะฉายทางทีวีคืนนี้ไงล่ะ
จุ๋ยหนังผีงั้นเหรอ
เพราะว่าเร็วมากเลย
มันต้องดูให้ได้เลยล่ะ
ฉันก็อยากดูเหมือนกัน
นี่งั้นพวกเราถ้างั้นคืนนี้ไปดูด้วยกันที่บ้านฉันเอาป่ะล่ะ
เอาดีดีเหมือนกันฉันไปดูด้วยคนนะ
ตอนดึกฉันไปข้างนอกไม่ได้หรอกแต่โนบิตะไปได้ใช่ไหมล่ะ
ไม่มี ทางฉันไม่อยากดูหนังผีนะ ไม่เอา
แหม่
ก็จะ
ขาวจะตายไป
ใช่
ไปกันเถอะนะอ๋อเราพวกลูกผู้ชาย
ใช่ไปเถอะ
ใครจะว่ายังไงเราจะไม่ดูหนังผีเด็ดขาดเลย
จะได้เวลาแล้วใช่ไหม
เขาว่าน่ากลัวด้วยนะคะ
อืมใช่
โดราเอมอนโนบิตะไปนอนแล้วเหรอ
อ๋อเขากลัวนะครับเลยรีบนอนบอกว่าไม่อยากดูครับ
ไม่ได้เรื่องเลยนะ
<laughs>
อ้าวโนบิตะ
อ้าวโนบิตะมีอะไรเหรอ
ก็เปลี่ยนใจแล้วนะสิครับ
อ้าวงั้นเข้าห้องน้ำก่อนไหมเดี๋ยวฉี่ราดนะ
<laughs> สบายมากฮะ หนังมันก็แค่เรื่องที่คนสร้าง เออ เออจุ๊
ผีมาแล้
เผีออกมาแล้ว
ว
โถ่เอ้ยอ่ะ อืมนี่โนบิตะผีแค่นี้ยังกลัวแล้วจะทำยังไงเล่า ฮะ
แหมก็
เพราะนายน่ะเป็นแบบนี้ไงล่ะพวกใจแอนถึงได้ล้อเอาอ่ะ
ก็ก็มันน่ากลัวจริงๆนี่
ไม่ไหวไม่ไหว ถ้างั้นฉันนอนก่อนแล้วกันนะ
โนบิตะโทรศัพท์จ้า
โนบิตะมีคนโทรมา
ใครกันน่าโทรมาป่านนี้เนี่ย ฮัลโหลโนบิตะพูดครับ ฮัลโหลใครอะครับน่ะ ฮะฮะฮะ
ระวังให้ดี
อี
ฉันจะโทรมาหลอกแกทุกคืนเลย
อี
แกล้งโนบิตะเนี่ยสนุกจริงๆเลยนะอ่อนนะมันขี้ขลาดจริงๆเลย
นั่นน่ะสินะเจ้าหมอนี่ขี้ขลาดเป็นบ้าเลยนะแอนนะ
อันนั้นอะดิ
ตลก
เฮ้ยโนบิตะเนี่ยฉี่รถที่นอนอีกจนได้อ่ะ
ก็ช่วยไม่ได้นี่
โนบิตะ
จุ้ย อ่าคือว่าที่เปียกเนี่ยเมื่อคืนกระเป๋าน้ำร้อนมันรั่วนะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
อืม
สมเป็นโนบิตะคุงจริงๆเลยไม่ใช่หน้าหนาวก็ใช้กระเป๋าน้ำร้อนด้วย
นะนี่โนบิตะอย่ากลุ้มไปเลยนะ
จะไม่ให้กลุ้มได้ยังไงกันเล่าพวกชิซุกะน่ะเห็นก็รู้แล้วว่าฉันฉี่รดที่นอนอ่ะโอ้ยถ้าฉันไม่กลัวผีโทรศัพท์ก็คงไม่เป็นแบบนี้
อืมถ้าอย่างนั้นนะฉันจะแก้แค้นให้เองนะลองนึกให้ออกซิว่าเป็นเสียงใครอ่ะ
ฉันลืมไปแล้วอ่ะ
พูดอะไรอย่างนั้นเล่าถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวคืนนี้ก็โทรมาแกล้งอีกหรอก
แบบนั้นฉันไม่เอาแล้วนะ
ถ้าอย่างนั้นก็พยายามนึกให้ออกสิ
อืมเสียงเหมือน
ระวังให้ดี
มาแล้วฉันจะโทรมาหลอกแกทุกวันเลย
ฉันจะโทรมาหลอกแกทุกวันเลย
เออรู้แล้วโดราเอมอนใจแอนกับซูเนโอะนั่นเองอ่ะ
อ่า เอ๊ะใจแอนกับซีเดโอเหรอ
อืมใช่ไม่ผิดแน่ๆ
แน่ใจนะอ่าดีละเดี๋ยวคอยดูแล้วกัน
จะทำอะไรเหรอ
ไม่เห็นต้องมาถามเลยพวกนั้นแกล้งด้วยโทรศัพท์แล้วก็ตอบโต้ด้วยโทรศัพท์ให้เรา
เหรอเฮ้ยจะจะอะไรอีกเนี่ยฮะ
โถถุงมือโทรศัพท์น่ะ
ถุงมือโทรศัพท์
ใช่ใช่ถ้าใช้ถุงมือนี่โทรออกนะพอทางโน้นรับหูโทรศัพท์ทางโน้นก็จะทำตามที่เราต้องการเลยนะเอาเลยลองใช้ดู
โดราเอมอนมันจะใช้ได้แน่เหรอ
เอานะลองดูนะเอานะลองโทรหาซีเดโอเลย
ฮัลโหลฮัลโหลบ้านคนไหนเขาวะครับ
ฮัลโหลสเนโอคงอยู่ไหม
ฉันนี่แหละเสน่ห์สุดหล่อนายเป็นใคร
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละลองหยิกเลย
นี่นี่
อ๋ออ๋อเจ็บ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 อะไรเนี่ยโทรศัพท์หยิกแก้มได้
<laughs> เป็นไงนายชอบถุงมือโทรศัพท์นี่ไหมเล่า
ชอบสิป่านนี้คงประทับใจน่าดูเลยแฮะถ้าอย่างนั้นขอโทรไปแก้แค้นใจแอนต่อเลยละกันนะเออ
เอาเลยลุยไปเลยเต็มที่
ฮัลโหลนี่ฉันเองนะ
ฉันน่ะใครอะฮะ
ก็ผียังไงล่ะ
ว่าไงนะฮะ
จะมีของดีจะให้นายด้วยนะ
เฮ้ยมีของดีอะไรก็ส่งมาเลยดิอะฮะ
ถ้าอย่างนั้นไปรับให้ดีแล้วกัน
ไอ้เออโอ้นี่ยีกล้านักหลาเก่งนักหลาจะโทรศัพท์ตีเลยตึ๊บนี่แน่ฟาดด้วยไม่กวาดเออ
นี่ทาเคชิทำอะไร
ว้ายแม่จ๋า
เอาแล้วนะแก้แค้นแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
แหมฉันสะใจเป็นบ้าเลย
เรื่องแค่นี้เองนะฉันช่วยนายได้อยู่แล้วล่ะ
ฮะ เออโทรศัพท์มาฮัลโหลบ้านโนบิครับ
ฮัลโหลนั่นโนบิตะฉันเองชิซุกะจ้า
อ่ะเออชิสุกะเหรอที่นอนเมื่อกี้นี้นะคือว่าฉันพูดจริงๆนะ
แต่ว่าฉันเห็นแผนที่บนที่นอนชัดเจนเลยล่ะ <laughs> จริงๆนะ
ชิสุกะเออคือว่า
ล้อเล่นล้อเล่นฉันจะมากินโดรายากิตั้งหากล่ะ
ฮะชวนไปกินโดรายากิเหรอ
อ่าเดี๋ยวฉันจะขอฉันไปกินโดรายากิด้วย
อ๋อได้สิจ้าแม่ซื้อมาตั้งเยอะ
เฮ้ยดีจังเลยนะโดราเอมอน
ใช่ใช่
ขอบใจมากเลยนะชิสุกะเธอนี่ใจดีกับเราจังเลย
โอ้ย เฮ้ยโทรศัพท์อะไรอะเจ้าชู้จังเลย
ฮะ
เอ้ยอะไรมีอะไรเหรอ
ชิสุกะโมโหจนกระแทกถูโทรศัพท์ใส่
อ้าวถ้างั้นโดรายากิก็อดอดโดรายากิแล้ว
ขอโทษนะ
โธ่อดเลยเราอะ
ขอโทษนะโดราเอมอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโนบิตะ
เนอะ
มา
อย่านะฉันไม่ได้ตั้งใจ
ตอนไม่หลับไม่นอน
นอนไม่หลับเลยฮะ โดราเอมอนช่วยหน่อยสิฉันนอนไม่หลับมันไม่ง่วงเลยอ่ะนี่ช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยน่ารำคาญจังเลย
ก็มานอนไม่หลับนี่
นอนกลางวันเยอะไปอะดิไม่นอนหลับสักคืนคงไม่ตายหรอกนะไม่เอาราตรีสวัสดิ์แล้ว
โอ้โหใจดำชะมัด ทำไงดีอะเล่นไพ่คนเดียวก็ไม่ได้การ์ตูนก็อ่านหมดแล้วทุกเรื่อง เอาทีวีก็ไม่มีให้ดูดึกแล้วเหรอเนี่ย นี่โดราเอมอนฉันอยู่คนเดียวมันน่าเบื่อนี่นา โอ
เงียบหน่อยได้ไหมเล่า
้
ฉันกำลังนอนอยู่นะจะบอกให้
งั้นก็เอาทีวีหรือว่าร้านหนังสือที่เปิดกลางคืนมาให้ฉันหน่อยสิ
เฮ้ยแล้วมันมีที่ไหนกันเล่า
แหม
เฮ้ย นายนี่เรื่องมากจังเลยฉันให้ยืมนี่แล้วกันนะแล้วอย่ามาปลุกอีกก็แล้วกันเอาเอาไป ไม้ไม่หลับไม่นอนเอาไม้นี่ชี้ไปทางไหนก็จะทำงานเหมือนกลางวันเลยไงล่ะ
เหรอ
เอาทำแบบนี้นะนี่ ชี้เข้าไป นี่
อ้าวติดแล้ว แต่ไม่เห็นมีอะไรให้ดูเลยนี่
เอาอย่าใจร้อนดิร้อนเดี๋ยวก่อนดิ
ฮะ อ้าวมาแล้ว
ฮ่าเห็นมาเห็นมา
สวัสดีครับ
จัดรายการอยู่ฉันยังนอนอยู่เลยเห็นไหมยังหาว
ตลกดีนะ
ร้านหนังสือหรือว่าร้านอื่นๆก็ทำได้นะทีนี้ไม่ต้องมาปลุกฉันอีกแล้วนะทำเอาเอง
อืม
ฉันไปนอนแล้วล่ะ
ราตรีสวัสดิ์นะขอบใจมาก
ที่จริงนะฉันว่าตอนกลางคืนน่ะนายน่าจะนอนมากกว่านะไปนอนเถอะ
รู้นะ งีบหลับอีกแล้วเหรอจัดรายการต่อสิครับ
อ๋ออ่าฮะขอโทษนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีดารามาหรอกผมร้องเพลงให้ฟังได้ไหมครับ
เอา ไปยืนอ่านหนังสือที่ร้านดีกว่า อืมมันเงียบจังแฮะ อืมไม่มีใครเลย ร้านก็ปิดหมด เฮ้ยก็มันดึกแล้วนี่นา นั่นไงร้านหนังสือการ์ตูน ร้านหนังสือเปิดหน่อยครับ
เชิญครับ
<laughs> นี่ไงนี่ไงอยากอ่านเล่มนี้มานานแล้ว <laughs> ฮะ เอาขนาดหลับจะไม่ยอมให้ยืนอ่านเลยเหรอ
นี่สิถึงขนาดนี้ลดละสิบเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกันเอา
ฮะ สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ เล่มนี้สามร้อยห้าสิบเยนก็เหลือสามสิบห้าเยนเองใช่ไหมล่ะครับ เอานี่ครับ
ขอบคุณที่อุดหนุนครับ
อืม ไม้นี่ดีจัง จริงสิงั้นไปเปิดให้หมดทุกร้านเลยดีกว่า ฮ่าแบบนี้ค่อยสว่างหน่อย จะว่าไปแล้ว
ฮอทดอกครับฮอทดอก
ก็ชักหิวเหมือนกันนะ เฮ้ยจริงสิตอนนี้ซื้อได้ในราคาสิบเปอร์เซ็นต์
ฮอทดอก
อ้าวนี่ครับขอฮอทดอกอันหนึ่งครับ
อ่าขอบคุณมากนะครับ
อืมอืมอืมร้านเกมนี่นะ อืมอยากลองเล่นมานานแล้วล่ะ เออ เออสวัสดีครับ ผมไม่ดื่มแล้วครับแค่อยากจะลองเข้าร้านดูเท่านั้นเองละฮะ เฮ้ยไม่เคยสนุกแบบนี้มาก่อนเลยมาเที่ยวคนเดียวนึกว่าน่าเสียดาย มันสนุกมากเลยนะเข้าไปดูได้ทุกร้านในเมืองนี้เลยด้วยไปกันเถอะนะ ไปเที่ยวกัน เห็นไหม นี่ไงนี่ไงเหมือนที่บอกเลยเห็นไหม
โอ้ยหนาว
เออหนาวเหรองั้นเข้าโรงหนังกันไหม คนว่างดีจังเลยเนอะ โอ้โห ว้าวเท่จังเลย เออขอโทษครับช่วยฉายฉากเมื่อกี้อีกทีได้ไหมครับ
ของที่สั่งได้แล้วค่ะ
อืม ง่ายสนุกจังเลยเนอะ
โนบิตะนี่จะเช้าแล้วนะเรากลับกันเถอะ
ละเมอเป็นเรื่องเป็นราวเลยโอ้ยแต่ก็ชักง่วงเหมือนกันอะ ขอบคุณทุกร้านมากเลยนะครับ เอาละปิดร้านกันได้แล้ว สรุปว่าเราไม่ได้นอนเลยทั้งคืน กลับมาแล้วครับ
ตื่นแล้วเข้าตื่นเดี๋ยวก็ไปสายแล้วนะตื่นเดี๋ยวนี้เลยตื่นแล้วบอกว่าให้ตื่นไงเล่าโนบิตะ เฮ้ยรู้อย่างนี้ไม่น่าจะให้ยืมของวิเศษเลยแฮะ ช่วยไม่ได้นะงั้นต้องใช้นี่แล้วล่ะ เอออึบอึบอึบ ไปเลยไป
แบบนี้ไม่เป็นไรแน่เหรอ
ไปโรงเรียนทั้งหลับอยู่แบบนี้คงไม่เป็นไรแล้วนะครับเดี๋ยวก็ตื่นเอง อืม
กลับมาแล้วครับ
เออเอา โอ้โหยังกรนอยู่เลยอ่ะเป็นไง อ่ะตื่นแล้วตื่นแล้วใช่ไหมตื่นแล้วใช่ไหมนายอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเฮ้ย นายใช่ไหมไม่หลับไม่นอนทำให้ฉันตื่นสิอ๋อแหมวันนี้สบายดีจังเลย
เอออะไรวันนี้ไม่ทำอะไรผิดบ้างเลยเหรอ
อืมก็รู้สึกว่าจะถูกครูดุเหมือนกับทุกๆวันนั่นแหละแต่หลับอยู่ก็เลยไม่เป็นไรไงเออฉันนึกออกแล้วว่าคืนนี้จะทำอะไร
อ้าวเหรอ
ก็ขอยืมไม้ไม่หลับไม่นอนอีกทีก็แล้วกันนะ
เอาปะโถเอ้ย